เราจะไปเก็บต้นมัลเบอร์รี่นะคะ ในบ้าน เฮาไปผ่อกั๋น นี่ค่ะ เต็มเลย เฮาต้องเก็บก่อนตี้นกมันจะมากิ๋น นี่ ต๋อนนี้เวลาจะ 2 ทุ่มละ เดี๋ยวเฮาจะมาจิมกั๋น มาลีไปดึงเตียวแม่ก่ะ โอ้ ถ้าเฮาบ่เก็บน่ะ มันจะตกเต็มปื้นเลย นี่
No, that one's 'cause it's Daddy dropped.
โอ้ย อันนี้ข้างบ้านเฮาเก็บได้ เพราะมันอยู่ในที่ของเรา อันนี้เฮาต้องเก็บไอ้ต้นตี้มันเป๋นสีดำๆ นี่แบบนี้ นี่ เดี๋ยวก่อนแม่ถือก่อนก่ะ ดูสิ เออ ต้องเป๋นสีแบบนี้ ฮัลโหล อะไรเนี่ย
Taking over your video.
เอามา เรามาชิม
Yes, yes, yes.
อ่ะ นี่เจ้า ได้แล้ว อันนี้คือ อันหยังลูก อู้ไปก่อน มัลเบอร์รี่ อู้ก่อน มัลเบอร์รี่
แม่จะมาลิเท
อ่ะ อันนี้คือหยังลูก มัลเบอร์รี่ อ่ะ เราจิมก่อน ห้ามเล่น เราจะมาจิม นี่นะคะ เพื่อนผ่อ ต๋อนนี้สเปน เวลาประมาณจะ 2 ทุ่มแล้ว ฟ้าแจ้งมากเลยนะคะ เนี่ยต้นมัลเบอร์รี่ตี้เฮาไปเก็บมา อยู่ตรงนี้นี่เอง ถ้าเฮาบ่เก็บก่อนนะ มันจะตก ตกเต็มปื้นเลยนะคะ ดูท้องฟ้าตอนนี้นะคะ นี่ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้าน มาจิมมัลเบอร์รี่ ตึงลำ เหมาะ มันหวานแบบบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยอะ แต่น้องบ่แน่ใจ๋ว่ามันจะเป๋นแบบสีดำๆ ก่อ เพราะเปิ้นหันเปิ้นว่ามีแบบมีสองพันธุ์เนี่ย แบบสีดำ แล้วก็สีเยียะ นี่ก็บ่แน่ใจ๋ ลองกิ๋นผ่อ เหมาะ คืนนี้เพื่อนๆ ของฟรีค่ะ ขึ้นอยู่ข้างบ้าน แต่เมืองนอกอะ นัก เยอะมาก ขึ้นกุ๋ยอะ ถ้าเข้าหน้าฮ้อนอะ ซัมเมอร์น่ะ มีเยอะมาก กำนี้ฮู้แล้ว เอาบันไดไต่เอา อร่อย ไปละ เหมาะแต่แบบ ดู โอ๊ย ดู ไม่ต้องล้างเลย เพราะมันปลอดสารพิษ ไม่ต้องล้าง ปลอดสารพิษกินได้เลย ลูกกับนกเนี่ย เปิ้นเอาใส่กับ กิ๋นกับไอ้โยเกิร์ตเนาะ น่าจะดี น้องยังบ่ฮู้เลยว่าสรรพคุณคืออะไร เอาเม็ดอันนี้ดู สีนี้ดู สีสวยไหมคะเพื่อนๆ หญิงนุ้ยต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย